Cell Charger นะครับ2ก็คือมี2แผงนะครับ2แผง6ก็คือ ชาร์จพลังงานแสงอาทิตย์นะครับตัวนี้ชื่อว่า FrankTech โซล่าเซลล์พกพาพลังงานแสงอาทิตย์ชื่อว่า FrankTech SC-269M นะครับ Solar Charger ชาร์จไฟได้ขนาด 12 โวลต์ 5 โวลต์ 12 โวลต์นะครับเพื่อชาร์จแบตเตอรี่นะครับเป็นโซลาร์เซลล์ขนาด 600 วัตต์ที่ผมออกแบบเองสร้างเอง ทำเองทุกอย่างนะครับทำเองทุกอย่างก็เป็นโซลาร์เซลล์ขนาดพกพานะครับที่กำลังชาร์จไฟได้เร็วมากนะครับเพราะกำลัง600 วัตต์ที่ผมวัดมาและคำนวณมานะครับตัวนี้จะชาร์จกับแบตเตอรี่เขาเรียกว่าชาร์จกับแบตเตอรี่ 12 โวลต์นะครับเพื่อแปลงไฟเป็น 220 โวลต์ได้นะครับแปลงไฟเป็น 5 โวลต์ได้ การชาร์จเนี่ยเดี๋ยวจะมาใส่ที่ให้ดูว่ามันสามารถใช้กับงานกับอุปกรณ์ยังไงต่อเป็นไฟ 220 โวลต์ยังไงนะครับไฟ 220 โวลต์ก็คือแปลงทางอินเวอร์เตอร์นะครับ car inverter นะครับเป็นไฟ 220 โวลต์ชาร์จโน้ตบุ๊กได้นะครับชาร์จโน้ตบุ๊กได้ชาร์จสามารถ support ชาร์จกับวิทยุ FrankTech ได้นะครับวิทยุสนาม FrankTech นะครับวิทยุดาวเทียม FrankTech มันสามารถชาร์จได้นะครับต่อก็จะสาธิตให้ท่านดูว่ามันใช้งานยังไงอุปกรณ์ลักษณะ มันก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้นะครับพกจับ ถือหิ้ว การต่อไฟมันสามารถต่อไฟได้หลากหลายแบบนะครับแค่ต่อกับ solar charger ตรงนี้นะครับ ผมพกพาผมทำคือตรงนี้ผมทำเองออกแบบเองนะครับทำเองหมดทุกอย่างเลยนะครับพกพาคุณสามารถใส่นะครับถือเหมือนกระเป๋าเจมส์บอนด์นะครับถือเป็นกระเป๋าเจมส์บอนด์แล้วเวลาเปิดนะครับเปิดก็เปิดออกมาปุ๊บเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับมีตัวล็อกเปิดออกมาเป็น solar charger นะครับ ชาร์จไฟ 600 วัตต์นะครับแป๊บเดียวแบตเตอรี่เต็มนะครับแค่ชาร์จไฟ ผมจะมาใส่ให้ท่านดูว่ามันชาร์จยังไง นะครับผมก็จะมาต่อกับแบตเนี่ยผมต่อสายคือคุณสามารถต่อสายนี้ได้นะครับ ต่อสายนี้ปุ๊บใส่มาอย่างนี้นะครับใส่มาอย่างนี้ ผมจะต่อให้ท่านดูว่ามันจะต่อไฟเป็นไฟ 220 โวลต์ยังไงคือแปลงไฟเป็น 5 โวลต์ได้นะครับแปลงไฟเป็น 5 โวลต์ได้นี่ครับ Solar Charger FrankTech นะครับ ขนาดพกพานะครับ แปลงไฟ 15 โวลต์ 12 โวลต์ 220 โวลต์นะครับเป็นไฟบ้านใช้เป็นไฟบ้านได้นะครับนี่นะครับเปิดออกมานี่ มันก็จะชาร์จนะครับชาร์จพลังงานแสงอาทิตย์ผมจะใช้สาย เรียกว่าหลอดไฟนะครับหลอดไฟตรงเนี้ย เสียบเข้าไปปุ๊บ เนี่ยมันมีไฟออกนะครับเห็นไหมมีไฟออกนะครับนี่ไฟออกถ้าผมไม่ใส่แบตเตอรี่ ไม่ใส่แบตเตอรี่เนี่ย มันก็สามารถชาร์จได้นะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าถ้าไม่ใส่แบตเตอรี่มันจะเป็นยังไงนะครับก็การชาร์จ solar charger เนี่ย ก็ คุณสามารถตั้งหรือว่าเอานอนนะครับนอนทำแบบนี้เวลาชาร์จตอนกลางวันนะครับหรือว่าตั้งแบบนี้มันก็สามารถชาร์จไฟด้วยโดยอัตโนมัติคือทำไม มันเป็นรุ่น ทำไมมันเป็นรุ่น SC-269M นะครับเป็นรุ่นที่ผมตั้งชื่อไว้คือ FrankTech SC29M SC คือ Solar Cell Charger นะครับ2ก็คือมี2แผงนะครับ2แผง6ก็คือเรียกว่า ตัวเลขนะครับเลข600วัตต์นะครับ9ก็คือตัวนี้9ก็คือเป็นระบบ อีกรุ่นหนึ่งที่ผมสร้างขึ้นมานะครับ2รุ่นแรกผมมีมันสำหรับชาร์จมือถือนะครับอันนี้ชาร์จแบตเตอรี่12โวลต์เพื่อแปลงไฟเป็น220โวลต์นะครับ M ก็คือ269M M คือ medium คือขนาดกลางนะครับเป็นขนาดกลางที่สามารถพกพาได้นะครับไม่ใช่ขนาดใหญ่นะครับการต่อ Solar Charger เนี่ยการแปลงไฟเป็น220โวลต์เวลาชาร์จเนี่ยคุณสามารถชาร์จเรียกว่า คุณสามารถชาร์จ พลังงานแสงอาทิตย์นะครับเป็นแปลงเป็นไฟ220โวลต์นะครับ แปลงไฟ220โวลต์แค่คุณเสียบนี่นะครับแล้วก็ชาร์จกับ วิทยุ FrankTech นะครับ นี่นะครับชาร์จกับวิทยุ FrankTech นะครับนี่ นะครับ ก็คุณสามารถชาร์จได้นะครับชาร์จได้ มันจะมีไฟอยู่นะครับแปลงเป็นไฟ220โวลต์ แปลงไฟสามารถชาร์จกับวิทยุได้นะครับ แปลงไฟ220โวลต์ แสงสามารถชาร์จได้ตลอดนะครับคุณสามารถชาร์จมือโทรศัพท์มือถือได้นะครับชาร์จโทรศัพท์มือถือได้ที่เป็นพอร์ต USB นะครับหรือว่าคุณจะต่อกับพัดลมบ้านหรือว่าโน้ตบุ๊กนะครับต่อได้หมดแค่ คุณต่อสายตัวเนี้ยมายังตัวแบตเตอรี่นะครับเป็นแบตเตอรี่รถยนต์คุณยังชาร์จได้แบตเตอรี่รถยนต์ชาร์จได้มอเตอร์ไซค์ชาร์จได้หมดแค่คุณต่อสายมายังที่แบตเตอรี่นะครับแบตเตอรี่รถยนต์หรือมอเตอร์ไซค์แต่ผมใช้รถ แบตเตอรี่มอเตอร์ไซค์นะครับเพราะมันพกพาง่ายนะครับพกพาปุ๊บมันต่อมาปุ๊บเราก็มาแปลงไฟในอินเวอร์เตอร์เป็น220โวลต์นะครับก็การใช้งานตรงเนี้ยจุดเนี้ยมันจะบอกอยู่ว่ากี่โวลต์นะครับกี่โวลต์ ประมาณกี่โวลต์กี่โวลต์นะครับตรงนี้ ก็ เดี๋ยวผมจะมาสาธิตการชาร์จ ในพื้นที่แดด มีแดดนะครับมีแดดว่าเป็นยังไงนะครับออกมาปุ๊บนะครับว่าไฟมันเข้าเท่าไหร่ถ้าสมมุติว่าผมชาร์จนะครับ เนี่ย สมมุติว่าผมชาร์จเรียกว่าระบบชาร์จ สายตรงนี้คุณถอดได้นะครับ เพราะมันมีที่ผมออกแบบมาให้สำหรับใส่สายนะครับ เป็นขนาด 600 วัตต์แรงนะครับ ปุ๊บนี่นะครับ ผมต่อมานะครับ แบบนี้คุณจะเห็นนะครับ คุณจะเห็นว่ามันเข้ายังไงนะครับ ตรงเนี้ยมันจะมีบอกผมถอด ปลั๊ก USB ออกก่อน เนี่ยก็คือชาร์จใช่ไหมครับ เนี่ยว่าตอนเนี้ยผมปิดพับนะผมปิดพับ ถ้าผมเปิดมาก็เหมือนชาร์จคุณจะได้รับแสง คุณสามารถชาร์จได้ตลอดนะครับ และค่าตรงเนี้ยสามารถตั้งค่าได้นะครับ ตั้งค่าว่าคุณจะเปิดปิดหลอดไฟตรงนี้สามารถต่อหลอดไฟได้อีกนะครับ ต่อไฟ 5 โวลต์ได้อีกนะครับเดี๋ยวเรามาชาร์จตอนกลางวันเลยนะครับว่าเป็นยังไง Solar Charger FrankTech นะครับ ก็จะต่อก็อุปกรณ์คือ อุปกรณ์ตัว Solar Charger ต่อกับแบตเตอรี่นะครับ ต่อแบตเตอรี่ปุ๊บมายัง car inverter นะครับ แปลงไฟ 220 โวลต์ต่อ 5 โวลต์นะครับ ตรงนี้จะมีไฟ 5 โวลต์อยู่ 5 โวลต์อยู่นะครับ คุณสามารถเสียบชาร์จ USB หรือว่าโทรศัพท์มือถือได้นะครับ แล้วต่อมายังวิทยุชาร์จนะครับ ชาร์จเป็นไฟ 220 โวลต์นะครับ ก็สาธิตให้ท่านดูคร่าวๆเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวจะมาสาธิตว่าการต่อกับอุปกรณ์ต่างๆ เป็นไงอีกนะครับ สำหรับการชาร์จเนี่ย เวลาชาร์จเนี่ย ถ้าคุณต่อนะครับ ตอนนี้ถ้าสมมติ เราได้รับพลังงานแสงอาทิตย์นะครับ มันจะบอกว่า solar charger ชาร์จเข้าแบตเตอรี่กำลังไฟเท่าไหร่ 12.3 โวลต์นะครับ ไฟมันได้ 12.3 โวลต์ แล้วคุณสามารถต่อเข้าไปยังหลอดไฟอุปกรณ์ต่างๆ ของไฟไป 12 โวลต์หรือ 5 โวลต์ได้ เหมือนเราผมเสียบหลอดไฟไปนะครับ มันก็จะประมาณนี้นะครับ โอเค ก็ใส่ให้ท่านดู นี่นะครับ solar charger เวลาเจอแดดจังๆ มันก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้นะครับ เราตั้งชาร์จกับแบตเตอรี่นะครับ กับแบตเตอรี่ ตอนนี้ไฟมันออก 13.8 โวลต์นะครับ สมมุติว่าผมจะวัดไฟและวัดกระแสนะครับ วัดกระแสเป็น 600 ไฟตรงนี้เข้าเท่าไหร่นะครับ ไฟตรงนี้เข้าเท่าไหร่ มาดูกัน ไฟตรงที่ solar charger เข้าเท่าไหร่ ประมาณ 13 โวลต์นะครับ 13 โวลต์ มาตรงนี้เข้าเท่าไหร่ 13 โวลต์เหมือนกันนะครับ กระแส นะครับ กระแส ออกตรงนี้เข้าเท่าไหร่นะครับ ประมาณ 2 นะครับ มันจะคำนวณแล้วประมาณ 600 วัตต์นะครับ นี่นะครับ มันจะแรงมากนะครับ โอเค ก็ใส่ให้ท่านดูว่ามันเข้ายังไงนะครับ มาดูได้นะครับ โอเค โซลาร์เซลล์ FrankTech นะครับ SC2 มาต่อกับอินเวอร์เตอร์นะครับ แปลงเป็นไฟ 220 โวลต์ คุณก็จะสามารถเปิดพัดลมได้นะครับ นี่ คุณสามารถเปิดพัดลมได้นะครับ ใช้เปิดพัดลมได้ ประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับ